สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ บีจี ฮือฮาแซววินาทีทำมาซาอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทย กลั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้ เฮ้ย มันก็ไม่ไหวนะครับ คนตั้งใจที่จะสร้างแต่กลับ โดนบดบังและโดนทำลาย มาซาอิชินะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยของเรากลายเป็นประเด็นที่สร้างความฮือฮาในแคมป์ดรับเบ็ด บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ หลังเปิดคอมฟรีเชนส์แท็กติกให้นักเตะใหม่แต่กลับถูกแซวเพราะยังคงมีสติกเกอร์โลโก้ช้างศึกทีมชาติไทยติดอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัว บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะจากนั้นนักเตะที่เห็นความน่ารักของโค้ชชาวญี่ปุ่นรายนี้ แต่ทว่าอิชิอิ กลับมีน้ำตาคลอร้องไห้ออกมา ก่อนจะพูดด้วยความรู้สึก ใจจริงว่า ตนยังรู้สึกช็อกกับการถูกปลดจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทย ที่ร้องไห้เพราะเสียใจอยากพัฒนานักเตะไทยและทำไปบอลโลกให้ได้ ทำให้ยังรู้สึก ติดค้างคาอยู่ในใจ หลังจากเปิดตัวชูเสื้อกับสโมสรบีจีปทุมอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา อิชิอิได้เริ่มคุมลูกทีมลงฝึกซ้อมทันทีเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนบุกเยือนชลบุรี FC ในศึกไทยลีกสุดสัปดาห์นี้สถานการณ์ล่าสุดของเดอะแรบบิทแข่งไปแล้ว 9 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 3 เก็บได้ 14 แต้มรั้งอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนนะครับ เฮ้ย นี่แหละครับคนญี่ปุ่นเขาจริงจังสุดๆเลยนะฮะ แต่ไม่ได้โอกาสนะครับ เอ้ยแล้วจะ ว่ายังไงล่ะครับก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะครับถึงกับต้องร้องไห้เลยทีเดียว ชมช็อตเทพเม็ดดาวยิงทีมชาติไทยนะครับประสานงานสุดสวยพังประตูคู่แข่งศึกยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนลีกถ้วยใหญ่สุดของยุโรปนะครับ ก็ฮืออีกแล้ว เทพเม็ดร่างทองโมเมดอุตมามูซานะครับดาวยิงทีมชาติไทยลงสนามช่วยทีมอย่างต่อเนื่องพร้อมกับโชว์ร่างทองทำประตูจากจังหวะการต่อบอลที่สวยงามในนาทีที่ 29 พาทีมขึ้นนำ 3-0 ช่วยให้จิมบี้คาตาเกน่า ถล่มเอาชนะอันเดอร์เลชทีมยักษ์ใหญ่แชมป์ลีกเบลเยียมไปอย่างขาดลอย 4-0 และเก็บชัยชนะ 2 นัดรวดมี 6 แต้มเต็ม การแข่งขันฟุตซอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2015 ถึง 2016 รอบเป็นกลุ่มหนึ่งที่ประเทศโปแลนด์ ก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะระดับโลกไปแล้วนะฮะสำหรับมูฮัมหมัดอุสมามูซา ใน กีฬาชนิดที่เรียกได้ว่าฟุตซอลโลก ด่วนแฟนไทยได้เฮนะครับ3ช่องถ่ายทอดสดทีมชาติไทยปะทะทีมอันดับที่193ของโลก แฟนไทยได้เฮ3ช่องการถ่ายทอดสดนะครับอันโทนีฮัดสันประเดิมทีมชาติไทยชุดใหญ่ รายการใหญ่ระดับทวีปเอเชียนะครับ ถ่ายทอดสดผ่าน3ช่องทางได้แก่ไทยรัฐทีวีช่อง 32 True Vision Now และ YouTube BG Sport อันโทนีฮัดสันนะครับกุนซือคนใหม่ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมนำทีมประเดิมนัดแรกในศึกเอเชียคัพ 2017 รอบคัดเลือกแมตช์ชี้ชะตา พบกับทีมชาติศรีลังกาทีมอันดับที่193ของโลกวันที่18พฤศจิกายน ตามเวลาประเทศไทย 17.15 น.ณ โคลัมโบเรสคอร์สเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกา ถ่ายทอดสดผ่าน3ช่องทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 True Vision Now และ YouTube BG Sport แมตช์นี้ถือว่าเป็นเกมชี้ชะตาของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การนำทัพของแอนโทนีฮัดสันบนเวทีเอเชีย จำเป็นต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเพื่อโอกาสเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายเอเชียที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย และยังมีความสำคัญต่อการขึ้นอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกลุ้นแซงทีมชาติจีนครั้งประวัติศาสตร์ขึ้นท็อป 14 ของทวีปเอเชียอีกด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ฝ่ายจัดจอโยกฟุตบอลชายซีเกมกลุ่มเวียดนามมาเตะที่สงขลา การแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมได้มีการเสนอที่ประชุมเกี่ยวกับสนามแข่งขันฟุตบอลชายกลุ่ม A ของทีมชาติไทยย้ายจากสนามติณสูลานนท์จังหวัดสงขลามาเตะกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ล่าสุดกลุ่ม B นะครับที่มีเวียดนามมาเลเซียและลาวเดิมที่จะลงแข่งขันที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็อาจจะถูกโยกไปจัดที่จังหวัดสงขลาแทน โดยให้เหตุผลด้านความเหมาะสมของพื้นที่และฐานแฟนบอลโดยเฉพาะในภาคใต้ที่มีแฟนฟุตบอลชาวมาเลเซียจำนวนมากและสามารถเดินทางมาเชียร์ทีมชาติได้สะดวกนะครับ กลุ่ม C นะครับก็มีทีมชาติอินโดนีเซียเมียนมา ฟิลิปปินส์และสิงคโปร์จะแข่งขันกันที่สนามกีฬาสมโภช700 ปีเชียงใหม่ซึ่งต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งในภายหลังนะครับ เราปิดท้ายกันที่ เดวิดอาร์เทลนะครับพูดถึงลูกทีมจูดเบลที่ตอบรับจะเล่นกับทัพช้างศึกทีมชาติไทย เดวิดอาร์เทลนะครับกุนซือกิมซิบี้ทาวน์ทีมในศึกลีกทูอังกฤษพูดถึงลูกทีมอย่างจูดซุนสเบลที่ตอบรับจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียคัพ 2017 รอบคัดเลือกในอีก 2 เกมที่เหลือโดยผลงานของกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย 21 ปีกับกิมสบี้ทาวน์ฤดูกาลนี้ลงเล่นรวมทุกรายการไปแล้ว 8 นัดเวลารวม 239 นาทีทำ1แอสซิสต์ ด้านกุนซือชาวอังกฤษในวัย 44 ปีพูดถึงจูดเบลว่าผมไม่อยากให้เขาคิดว่าผมพยายามรั้งหรือชักจูงให้เขาเลือกทางใดทางหนึ่งหรือพยายาม สัญญาอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาอยู่ที่นี่แต่สิ่งเดียวที่ผมรับปากคือเขาจะได้รับการดูแลที่ดีและได้รับการพัฒนาการที่ดีจากที่นี่ ส่วนผลงานในลีกล่าสุดของกริมสบี้ทาวน์แข่งไป 14 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ไป 4 มี 24 คะแนนรั้งอันดับที่ 6 ส่วนเพลย์ออฟเดินตามหลังเซาท์ฟอร์ดซิตี้ทีมอันดับที่ 3 พื้นที่เลื่อนชั้นอัตโนมัติแค่ 1 คะแนน สำหรับทีมชาติไทยของเราชุดใหญ่นะครับมีโปรแกรมแข่งขันในเดือนพฤศจิกายนนี้เริ่มจากเปิดรังดวลสิงคโปร์เกมอุ่นเครื่องวันที่ 13 พฤศจิกายนสนามธรรมศาสตร์รังสิตต่อด้วยการบุกไปเยือนศรีลังกาคัดเอเชียคัพ 2027 นัดที่ 5 วันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ครับ นี่คือสุข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็น ของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ
Crack it.